คุณแป้งมีการวางแผนหรือการตกลงกับบริษัทแม่ที่เรานำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมีการตกลงยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่า ของแป้งเนี่ยแบรนด์ที่มีทั้งหมดเนี่ยแยกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกเลยเนี่ยคือ Hermes แบรนด์เดียวเนี่ยที่เป็นธุรกิจร่วมทุน คือคน 50 ของคนไทย
ก็คือเป็นการ
51% ฝรั่งเศส 49% ค่ะเป็น joint venture ร่วมทุนนะคะส่วนแบรนด์ที่เหลือเนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้ชื่อบริษัทวันมานีจำกัดเนี่ยเป็นระบบแฟรนไชส์คือเราจะได้สัญญาแฟรนไชส์มาอาจจะเป็น5ปีบ้าง6ปีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้ว การร่วมทุนเนี่ยเราเป็นแค่3ประเทศในโลกนะคะที่ได้รับการร่วมทุนก็ถือว่ามีข้อดีคือได้ใช้โน้ตฮาวของเขาเต็มที่แล้วก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือว่าปีที่เปิด
ค่ะ
Hermes เนี่ยเป็นปีที่ 2539เป็นปีที่เกิดฟองสบู่
อืม ค่ะ
นะคะวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยมีการลดค่าเงินบาทนะคะ
แล้วเป็นไงคะตอนนั้น
และ <laughs> ตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าที่รอดมาทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้ต้องให้เครดิตกับทางฝรั่งเศส
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าทำธุรกิจอันนี้ไม่ต้องการมีความเสี่ยงทางด้านค่าของเงินจึงให้มีการซื้อเงินล่วงหน้ามีการ hedging เงินใช่มีการ
อืม คล้ายๆประกัน คล้ายๆทำประกันกันไว้
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยดอลลาร์เท่ากับ26บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสินค้าในปีนั้นทุกอย่างของเราเนี่ยถึงเป็นการซื้อไว้ที่ราคาเดิมนั่นก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นโน้ตฮาวของชาวต่างชาติที่เรามาใช้แล้วก็ทำเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารอดจากปี 2539 2540 นะคะจนมาถึงทุกวันนี้สำหรับแบรนด์ Hermes
รอดมาอย่างหวุดหวิด
ใช่ถือเป็นโชคถือเป็นโชคด้วยนะคะแล้วก็ถือเป็นตอนแรกเราไม่ยอมเลยและเนื่องจากเป็นร่วมทุน
<laughs> ค่ะ
มันก็มีการร่วมทุนทำงานกับสองชาติสองภาษานี่มันเป็นอะไรที่
อืม ซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
เหมือนคนแต่งงานกันอะคุณหนูแหม่ม
อืม
นะคะ
ใช่มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอะ
คือมันต้องตกลงกันหลายๆเรื่องอย่างทางเราเราก็ตกลงว่าพนักงานผู้จัดการทั้งหมดเราขอเป็นคนไทยทั้งหมด
อันนี้เป็นข้อตกลงที่เราเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง
เป็นข้อตกลงเลยฮะ
แล้วหมายถึงประเทศอื่นๆที่ร่วมทุนกับประเทศอื่นๆเขามีข้อตกลงเหมือนเราไหมคะ
แป้งไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเชื่อว่าหลายประเทศเนี่ยคงจะเห็น
ค่ะ
expat เข้ามาทำงานใน field นี้ค่อนข้างมาก
อือฮึ
นะคะคือคน run เนี่ยยังเป็นชาวต่างชาติอยู่
เป็นคนของบริษัทแม่
ใช่ค่ะแต่เรายืนยันเลยว่าขอว่าถ้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในการจัดการของเราเนี่ยเราเชื่อว่าคนไทยเรามีประสิทธิภาพที่จะทำตรงนี้ได้ ซึ่งทางฝรั่งเองหลายๆยี่ห้อเลยตอนนี้ก็ยอมรับในตรงนี้
อืม
นะคะนั่นเป็นที่มาว่ากลุ่มพนักงานของกลุ่มบริษัทวันมานีนะคะหรือ Hermes ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนไทยทั้งหมด
รวมไปถึงเซลล์ด้วยไหมคะ
ตั้ง โอเซลนี่เป็นส่วนสำคัญมากเลยค่ะ
ต้องเป็นคนไทยเช่นเดียวกัน
ค่ะเรียกว่าเป็นหัวใจหนึ่งของในการทำธุรกิจนี้เลย
เมื่อเขาได้ยินข้อตกลงที่เราตั้งไปขนาดนี้แล้วเนี่ยเขา เขาอึ้งคิดไหมคะหรือว่าเขาตอบกลับมาว่ายังไง
ต้องบอกว่าแล้วแต่นะคะอย่าง Hermes เนี่ยเขาแล้วก็แบรนด์อื่นที่ทำเนี่ยเขาก็ ให้ความเคารพในความในสัญชาติไทยของเรานะคะแล้วก็เชื่อนะคะในจุดนี้ก็จะเห็นว่าพนักงานของเราที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็เป็นคนไทยมาตลอดแล้วก็เราอยู่กันอย่างครอบครัว
ซึ่งผู้จัดการวันนี้ก็มากับเราด้วย
มาหลายคนเลยค่ะหลายท่านเลยที่อยู่ในที่นี้
คนไหนคะ ผู้จัดการทั้งนั้นเลยเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยผู้จัดการเหมือนกันเหรอคะ
นะคะ
ค่ะ
ทำไมหน้าละอ่อนอย่างเงี้ย ผู้จัดการเหรอคะคุณแป้งคะ
ผู้จัดการแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
หน่วมคิดว่าเป็นแบบน้องๆในบริษัทอีกทีหนึ่ง
อยู่กับ จริงๆแล้วน้องสองคนนี่อยู่มา7
นึกว่าฝ่ายบัญชีหรือไม่เป็นเลยคะ
ปีแต่เดิมทำมางานประกันภัยอยู่กับดิฉัน
ค่ะ อ๋อเป็น
แล้วลาออกไปแป๊บหนึ่งแล้วคิดถึงกันแล้วก็เลยชวนมาทำแบรนด์เนมก็อยู่มาจะ3 จะ 4 ปีแล้วค่ะอย่างสองคนที่นั่งข้างหน้านี่จะ4 ปีแล้ว
น่าภูมิใจแล้วเรามีวิธีการบริการลูกค้าหรือว่ามีวิธีการขายลูกค้าระหว่างต่างชาติกับคนไทยยังไงบ้างค่ะ
เรียนเชื่อว่าก็ เวลาที่อยากจะซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยคือมีเลือกให้ซื้อได้ทุกประเทศจะไปฮ่องกงสิงคโปร์หรือฝรั่งเศสอิตาลีก็ได้นะคะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลูกค้าคนไทยหนุ่มกำลังมองว่ามีกำลังเพราะว่าแต่ละท่านก็เดินทางทั่วโลกอยู่แล้ว
ที่จะไปได้ทุกที่ใช่แต่ก็จะต้องบอกเลยว่าหัวใจจริงๆเนี่ยนอกจาก Product ที่หลากหลายแล้วเนี่ยนะคะสำหรับสินค้านำเข้าเนี่ยนะคะก็คือการบริการของพนักงานในร้านอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากแล้วก็รองลงมาก็คือจริงๆดิฉันให้ความสำคัญเท่ากันการ
ค่ะ อืม ค่ะ
buying
ค่ะ
นะคะสินค้าที่เข้ามาอยู่ในร้าน
หมายถึงการที่เราไปเลือก
ใช่
ซื้อมาค่ะ
ค่ะฉันบอกแล้วคุณหนูแหม่มจะไม่เชื่อเลยว่าลูกน้องดิฉันเนี่ยนะคะผู้จัดการร้าน Hermes หรือร้าน Armani เนี่ย
ค่ะ
จำได้เลยถ้าคุณหนูแหม่มเป็นลูกค้าเนี่ยจะจำได้เลยว่าคุณหนูแหม่มใส่รองเท้าไซส์อะไรใส่เสื้อเบอร์อะไร
จริงเหรอ
จริง
เราเปลี่ยนไซส์บ่อยนะจำผิดแน่ๆ
เวลาเปลี่ยนไซส์นี่ลูกน้องดิฉันถามว่าเอ้าคุณ buy อันนี้มาฝากคุณนี่หรือยังเขาบอกว่าอ๋อตอนนี้ไซส์เปลี่ยนค่ะขยับไซส์เป็น1ไซส์คือเขาจะจำได้หมดแต่รองเท้าเนี่ยคงไม่เปลี่ยนส่วนมากไซส์รองเท้าจะ fix นะคุณหนูแหม่ม
ถ้าอย่างนั้นคุณแป้งกำลังจะบอกว่านี่คือเสน่ห์มัดใจลูกค้า
เป็นอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
ถ้าอย่างนั้นในเรื่องของการคัดเลือกพนักงานคุณแป้งบอกว่าเลือกเองด้วยมีการสอบสัมภาษณ์เองด้วย
ส่วนมากจะเป็นคนหน้าตาน่ารักกันทั้งนั้นนะคะหน้าตาสวยนะคะแล้วก็จบการศึกษากันมาอย่างดีนะ
ดีค่ะใช่
ค่ะฉันต้องบอกเลยว่าตอนที่คุณอยู่ในร้านเนี่ย คำถามบางคำถามเลยถามไปเลยว่าคุณสามารถก้มลงลองรองเท้าให้คุณหนูแหม่มได้ไหม ทั้งที่หนูจบนอกมานะ
อืม ปริญญาตรีปริญญาโท
จบปริญญาโทก็มีปริญญาตรีมาเนี่ยสามารถก้มลงใส่รองเท้าให้คุณหนูแหม่มได้ไหมคุณต้องถือเป็นวิชาชีพนะ
ค่ะ
ถ้าน้องรู้สึกว่าทำไม่ได้ถ้ารู้สึกว่าทำแล้วฝืนใจตัวเอง ทำไม่ได้อันนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องถอดอีโก้ของตัวเองออกก่อนเพราะถือว่าอันนี้เป็นวิชาชีพที่อยู่ในการทำงานระหว่างนั้น
เก็บไว้ก่อน ค่ะ อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคือต้องบอกเลยว่าลูกค้าคือพระเจ้า
ใช่
จริงๆต้องบอกด้วยว่าดิฉันโชคดีได้พนักงานได้ลูกน้องที่ค่อนข้างดีแล้วก็
อืม
เราอยู่กันมานานอยู่กันอย่างครอบครัวอยู่ด้วยกันทั้งเมืองไทยแล้วก็กลุ่มที่ไปเมืองนอกไป buying ก็ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันมีความรักความสัมพันธ์
ค่ะ เห็นความสำคัญของงานบริการ
อยู่ด้วยกันมานาน
นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนอารมณ์ไปคุยในเรื่องอีกหน้าที่หนึ่งที่คุณแป้งรับผิดชอบนั่นก็คือเรื่องของบริษัทประกันภัย ถ้าจะถามถึงศาสตร์ของธุรกิจทั้งสองอันมันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับที่คุณแป้งได้สัมผัสมา
จริงๆแล้วประกันภัยนี่ถือว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะคือเริ่มดิฉันเริ่มมาทำประกันภัยเนี่ย7
ค่ะ
ปีแล้วจริงๆแล้ว
งั้นแสดงว่าเราทำ
ทำ parallel ทำคู่กันมาเมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่ายังทำแต่ว่าค่อนข้างจะทำเงียบๆคือดูแลทางด้านการตลาด
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยนะคะถึงได้รับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัทเมืองไทยประกันภัยแล้วก็เป็นโชคร้ายตลอดเลยคุณหนูแหม่ม
อืม ค่ะ โอ้ยทำไมอ่ะ
จริงรับตำแหน่งอะไรจะต้องเจอวิกฤตก็4 วันก่อนรับตำแหน่งเนี่ยเกิดสึนามิไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดภัยธรรมชาตินี้ขึ้นในประเทศไทยถูกไหมคะ
ใช่
ตอนนั้นบริษัทเราโดนไป200 กว่าล้าน ก็เราก็ต้องรีบจ่ายเคลมเลยเพราะทุกคนลำบากมากตอนนั้น
อือฮึ
วงการประกันภัยทั่วโลกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในประเทศไทยในครั้งนั้นนะคะ
แต่จะว่าไปในเรื่องของตัวคุณแป้งเองก็รับหน้าที่ช็อกเหมือนกันนะ
ช็อกมาก
อยู่ๆก็เป็นคนซื้อกระเป๋าไปเลือกซื้อของแฟชั่นรองเท้าเสื้อผ้าอยู่ๆมัน รับหน้าที่นี้ปุ๊บเลยอ่ะคุณแป้งมีวิธีปรับตัวหรือว่ามีการปรับ การทำงานยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วประกันภัยเนี่ยมันมีอยู่ที่หัวใจหลักสำคัญเนี่ยอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะ
ค่ะ
1 Product ที่ฉันต้องใช้คำว่า Product ที่ทันสมัยต่อเหตุการณ์โลก คือฝรั่งมียังไงเราต้องมีอย่างนั้นยิ่งตอนนี้ยิ่งสำคัญนะคะเพราะ
คือ
FTA เป็นกระแสที่สำคัญมากตอนนี้นะคะว่า
ค่ะ
FTA ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยบริษัทไทยจะปรับตัวยังไงทุกคนต้องรีบปรับตัวเลยไม่อย่างนั้นจะโดนฝรั่งเข้ามาแข่งขันและจะต่อสู้ไม่ได้
ค่ะ
นะทุกคนต้อง
เพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทัน
ถูกต้องค่ะข้อ2ก็คือที่ผู้บริโภคทุกคนดูเลยคือราคาและเงื่อนไขที่เป็นธรรม ต่อทั้งผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัย
อืม
นะคะข้อ3ก็คือ ดิฉันเน้นเลยว่าอันนี้เป็นอาจจะเป็นหัวใจที่ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสถานะความมั่นคงของบริษัทประกันภัยอันนี้ถ้าในวงการประกันภัยหรือลูกค้าจะดูเลยว่าบริษัทนี้เกิดเคลมจริงจ่ายจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ภาษาถ้าเป็นภาษาทางวงการประกันภัยมีเงินกองทุนประกันภัยเป็นกี่เท่าของที่กรมประกันภัยกำหนดไว้ แล้วข้อ4ที่ดิฉันว่ามันเป็นอะไรที่เป็นหัวใจที่คาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่างธุรกิจประกันภัยและธุรกิจนำเข้านั่นก็คือการบริการ ถึงเป็นที่มาที่ไปถ้าคุณหนูแหม่มเห็นตามป้ายตามถนนตอนนี้เราจะมีถังขยะและมีป้ายเมืองไทยประกันภัยข้างล่างจะเขียนว่า
ค่ะ
Service คือนโยบายที่เรา
อืม
launch ออกเมื่อปีที่แล้วที่ดิฉันขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะเราถือว่า
ค่ะ
Service การบริการเนี่ยเป็นหัวใจที่จะนำลูกค้าเข้ามาอยู่กับเราและอยู่และต้องอยู่ตลอดไปไม่ใช่อยู่แล้วไป
ไม่ใช่มามาไปไป
ใช่
อยู่แล้วอยู่เลย โหคุณแป้งกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้กว่าจะมานั่งพูดคุยให้เราได้เห็นภาพขนาดนี้ได้เนี่ยต้องแบ่งร่างถึงสองภาคจริงๆนะคะแต่เห็นได้ชัดค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเธอสร้างความสำเร็จได้ทั้งสองอย่างที่เธอคุยมาแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดในเรื่องของการทำงานคือความสำเร็จ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็หัวใจใหญ่จริงๆอย่างที่ดิฉันเปิดรายการมาตั้งแต่ตอนต้นถ้าจะถามคุณแป้งเรื่องของหัวใจของความสำเร็จเนี่ยมันมาจากไหน
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่า มาจากคนในองค์กร มาจากทีมงานลูกน้องทุกคน
ค่ะ
วันนี้ดิฉันขอถือโอกาสนี้ขอบคุณลูกน้องของดิฉันทุกคนนะคะทั้งบริษัทที่ทำแฟชั่นบริษัทวันมานีบริษัทแอร์เมสและก็ที่สำคัญคือบริษัทเมืองไทยประกันภัยซึ่งเรามีอยู่เกือบ400ชีวิตด้วยกัน
ค่ะ
เป็นความขอบคุณจากใจจริงนะคะของพนักงานทุกคนที่อยู่ว่าเราอยู่ได้ดิฉันอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะลูกน้องของดิฉันด้วยอันนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จของทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่2คือความซื่อสัตย์สุจริตที่เรามีต่อกันนะคะต่อเพื่อนร่วมงานและที่สำคัญที่สุดต่อลูกค้าดิฉันถือว่าหลัก2ข้อนี้นะคะเป็นหลักที่ทำให้ธุรกิจของดิฉันดำรงอยู่ได้จนทุกวันนี้
ค่ะจากที่คุณผู้ชมฟังทั้งหมดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มีความมุ่งมั่นมีความกล้าในการทำงานไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนที่ทำอาชีพอะไรอยากเริ่มต้นทำอะไรก็ตามถ้าคุณมีความจริงใจ มีหัวใจที่คุณแป้งได้พูดเมื่อกี้นี้นะคะดิฉันยืนยันได้เลยค่ะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ใดอาชีพอะไรนามสกุลอะไร ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันอยู่ไม่ไกล มันสามารถสัมผัสได้ค่ะทุกคนสามารถสัมผัสได้เหมือนกับแขกรับเชิญของรายการเราในคืนนี้ขอบคุณคุณนวลพรรณ ล่ำซำค่ะขอบคุณค่ะ